สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านมาที่วังน้ำเขียวค่ะ ดินแดนที่เราเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นแหล่งโอโซนอันดับเจ็ดของโลกเลยทีเดียวนะคะ มาวันนี้ไม่ได้พาทุกท่านมาสูดอากาศบริสุทธิ์เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่พาทุกท่านมาเที่ยวชมค่ะ ฟาร์มกัญชงนะคะ ที่รักจังฟาร์มค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปหาสองสาวค่ะ น้องอิมกับน้องการพลูจะพาทุกท่านเที่ยวชมที่รักจังฟาร์มกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราพาทุกท่านเข้ามาข้างในรักจังฟาร์มแล้วนะคะ มาเจอกับสองสาวของเราค่ะ น้องอิมกับน้องการพลูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับทุกท่านหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆก็ชื่อนางสาวจอมขวัญนิรันดรนะคะ ปัจจุบันเป็นรองประธานวิสาหกิจอยู่ที่นี่ก็จะดูแลในส่วนของเรื่องการปลูกกัญชากัญชง แล้วก็เอกสารการขออนุญาตค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวจอมสุดาลิยันดอนค่ะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งอยู่ในส่วนของการตลาดค่ะ แล้วก็เซลล์ แล้วก็ในส่วนของหลังบ้านค่ะ
Marketing ทั้งหมด
<laughs> กองเอกสารเยอะๆ
มา
พันเอกสาร
เลย
สองสาว
เอกสารอันนี้จะเป็นเอกสารฟาร์ม อันนี้เป็นเอกสารอื่น
ค่ะ ดูแลทั้งฟาร์มเลยทั้งรักจังฟาร์มเลย
ใช่ ใช่
พี่มาที่นี่นะคะโอ้โหสถานที่สวยงามมากเลย ถ้าทุกท่านอยากมาที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่ที่รักจังฟาร์มนะคะ เปิดทำการทุกวันยกตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น ยกเว้นวันอังคารค่ะ วันอังคารเราปิดนะคะ แล้วก็ที่ตั้งค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์ห้าหมู่หนึ่งตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะ
นี่ค่ะที่ตั้งนะคะ อยู่ไทยสามัคคีวังน้ำเขียวโคราชของเรานี่เองค่ะ น้องอิมค่ะพี่เข้ามาเห็นโอ้โหที่นี่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยค่ะทุกท่าน
ค่ะ
พื้นที่มีขนาดเท่าไหร่คะ
ค่ะพื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณสองไร่อะค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของโรงเรือนทั้งหมดสิบสองโรงเรือนในส่วนรั้วตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนที่เราปลูกให้กับทางอ่าเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วก็จะมีส่วนของโรง indoor เป็นโรงใหม่ก็คือเดี๋ยวกำลังจะพาไปเยี่ยมชมข้างในเนาะ
อืมใช่แล้วค่ะ
ใช่
น้องการพลูคะบอกว่าที่นี่มีธุรกิจที่พักด้วยสำหรับถ้าใครจะมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือโดยทางฟาร์มเองเนี่ยค่ะเราตั้งอยู่บนพื้นที่ สิบสี่ ไร่ แล้วก็พื้นที่เพาะปลูกจริงๆเนี่ยค่ะที่น้องอิมเขาเดินวนอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่ประมาณ สอง ไร่ค่ะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง indoor เนาะ outdoor แล้ว
ใช่ indoor outdoor กำลังเปิดเป็น outdoor
ก็ในส่วนของ greenhouse ค่ะ แต่ในส่วนของข้างๆเนี่ยถัดไป แปดร้อย เมตรเราก็มีโรงแรมสำหรับรับเขาเรียกว่ากรุ๊ปได้เลยสัมมนามีห้องสัมมนามีสระว่ายน้ำมีสนามฟุตซอลมีสนามเด็กเล่นค่ะแล้วก็คือเพียบพร้อมทุกอย่างสำหรับการสัมมนาจัดประชุมของบริษัทหรือวิสาหกิจชุมชนที่ไหนก็ตามเลยค่ะก็คือห้องประชุมรับได้ถึงสองร้อยถึงสามร้อยคนค่ะมีห้องพักเกือบหนึ่งร้อยห้องค่ะ
เรียกว่ากว้างใหญ่แล้วก็ครบวงจรมาที่นี่ที่รักจังฟาร์มนะคะมาถึงประเด็นที่โอ้โหพี่สนใจมากค่ะน้องอิมกับน้องการพลูทำไมสองสาวหน้าสวยน่ารักของเราทั้งสองคนอยากที่จะปลูกกัญชงเพราะว่าทราบมาก่อนว่าเมื่อก่อนที่นี่เป็นฟาร์มเมลอนแต่พอมาถึงน้องอิมกับน้องการพลูบอกที่นี่คือฟาร์มกัญชงขนาดใหญ่จุดเริ่มต้นของการปลูกกัญชงของเราค่ะ
โอ้จะบอกขนาดใหญ่ขนาดนั้นก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเอาที่เริ่มต้นมาดีกว่าด้วยความที่ว่าคุณพ่อเขาอยากมาเกษียณแล้วก็ทำตัวเมลอนอยู่ที่นี่ เสร็จทีนี้พอตัวปีที่เหมือนกฎหมายเขาเปิดมาอย่างเงี้ยค่ะแบบด้วยความสนใจที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยพุ่งเป้าไปที่เรื่องเอกสารก่อนในการดำเนินให้พื้นที่เนี่ยสามารถขออนุญาตเพาะปลูกได้เพราะว่าในส่วนของฟาร์มที่เป็นเมลอนเนี่ยเราก็จะเป็นตัววิสาหกิจที่ว่าจะรวบรวมชาวบ้านแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ต่อยอดกันขึ้นมาค่ะ
เรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะที่
ค่ะเริ่มแรกก่อน
ชาวบ้านร่วมกันผลผลิตจากฟาร์มที่รักจังฟาร์มของเราก็เป็นผลผลิตที่มาจากชาวบ้านด้วยนะคะแหมว่าเราก็อยากไปชมฟาร์มกัญชงของรักจังฟาร์มค่ะวันนี้ขออนุญาตชมได้ไหมคะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมฟาร์มกัญชงของรักจังฟาร์มค่ะโดยน้องอิมกับน้องการพลูสองสาวจะพาเราไปค่ะ ในปัจจุบันกัญชาถือได้ว่าเป็นพืชทางเศรษฐกิจตัวใหม่ที่สามารถสร้างมูลค่าทางการตลาดได้อย่างมหาศาลในหลายประเทศมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้เสรีในการปลูกและจำหน่ายสำหรับประเทศไทยจากการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ปลดล็อกให้ทุกส่วนของกัญชาและกัญชงไม่เป็นยาเสพติดยกเว้นช่อดอกใบที่ติดกับช่อดอกและเมล็ดกัญชาส่งผลให้ประชาชนสามารถปลูกกัญชาและกัญชงได้แล้วค่ะแต่หลายคนก็ยังมองว่าการขออนุญาตปลูกกัญชาเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแต่หากเรารู้ว่ากฎระเบียบข้อบังคับเป็นอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะที่เราจะขออนุญาตปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์อย่างถูกกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม หากผู้ใดจะขออนุญาตปลูกกัญชาเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ จะต้องรวมกลุ่มกันเพื่อจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือสหกรณ์การเกษตรตามกฎหมาย จากนั้นจะต้องติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ของท่าน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีคุณสมบัติตรงตามที่พระราชบัญญัติกำหนดไว้เช่น มหาวิทยาลัยของรัฐ โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลของรัฐ หน่วยงานที่ป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติด และสภากาชาดไทย เพื่อทำความร่วมมือและดำเนินการยื่นคำขออนุญาต ผลิตยาเสพติดให้โทษประเภท ห้า เฉพาะกัญชาร่วมกัน ทุกท่านคะหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมฟาร์มกัญชงนะคะของรักจังฟาร์มแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะพาทุกท่านไปช็อปกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มีส่วนผสมของกัญชงที่รักจังฟาร์มมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปทางนี้กันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์จากทางฟาร์มนะคะ เรียกได้ว่าเราปรุงสดใหม่ทุกครั้งเลย ก็คือผลิตออกจากแผนกเบเกอรี่ของเราเองค่ะ ก็มีหลายผลิตภัณฑ์เลยหนูขอจัดหมวดหมู่ออกเป็นสามหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่แรกก็คือเครื่องดื่มขอให้น้องอิมเครื่องดื่มอันแรกเป็นอะไรคะน้องอิม
จริงๆจะเรียกว่าเชิงเครื่องดื่มได้ไหมก็ได้แหละเพราะว่าจริงๆมันเอาไปต้มทอดผัดทุกอย่างได้หมดเลยคืออันนี้มันจะเป็นใบของตัวกัญชงนะคะเอาไว้ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเพราะว่าเวลาคนมาเที่ยวเนี่ยเขาจะชอบถามว่าน้องมีของฝากมั้งไหมอะไรอย่างเงี้ยมีแบบอะไรที่พอแบบว่าเขาติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากกลับบ้านได้บ้างก็จะออกมาเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่สามารถใช้ได้แบบหลายๆอย่างแล้วก็จะเริ่มคลอดออกมาเป็นต่อไปก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวชาร้อน ซึ่งตัวชาร้อนเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเลยถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยหลายๆคนจะชอบบอกว่าเออทำให้หลับลึกขึ้นนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใช้ตอนกลางวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เมาเพราะว่าด้วยต้นสายพันธุ์ของเราเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นสายพันธุ์ไทยหรือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ที เอช ซี เขาสูง
ค่ะ ก็อย่างในตัวนี้นะคะ ก็จะขอบอกเลยว่าหนูแนะนำเป็นพิเศษเลย คือตัวหนูเองเนี่ยค่ะ เคยใช้ในการเวลาปวดประจำเดือนเนาะ แล้วมันใช้แล้วรักษาดีมากๆ คือไม่ได้เรียกว่ารักษาดีกว่าค่ะ เรียกว่าช่วยเขาเรียกว่าผ่อน
กินยาแก้ปวดน้อยลง
ใช่ หนูไม่ได้กินยาแก้ปวดประจำเดือนแล้วทุกวันนี้ก็คือทุกวันนี้ถ้าปวดประจำเดือนนี่ก็ทำการต้มชา แล้วก็คือก็จะหายค่ะ ก็คือมีรุ่นน้องหลายๆคนเลยค่ะ ที่เป็นผู้หญิงหนูแนะนำไป เขาก็
ผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรนะเขื่อนแตก <laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่ผู้หญิงเขาเรียกว่าเขินแตกอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยอ่าไปไปช่วยลดการแก้ปวดของเขาแล้วทำให้หลับสบายมากขึ้นค่ะ
อะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วก็อ่าบางคนเนี่ยค่ะคนผู้สูงอายุเองก็จะเอาไปใช้ในเขาเรียกว่าประจำวัน
ลดน้ำตาลในเลือด
ลดน้ำตาลในเลือด ลดเบาหวาน ลดความดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปเขาเรียกว่าบำรุงสุขภาพ
ปรับ balance ฮอร์โมนอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของ ใช่ของ
ในรูปแบบของชาร้อน
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีชาเย็นด้วยหน้าฟาร์มของเราค่ะ
เพราะว่า
ชาเย็นของเราหน้าฟาร์ม อันนี้จะคือเป็นการกดสดอยู่หน้าฟาร์มเลย เราจะมีการต้มทุกวันนะคะ ก็อันนี้นะคะ เวลาใครมาฟาร์มอากาศร้อนๆมาปั๊บ
อากาศร้อนๆเนี้ยก็จะมากดเป็นแก้วลองชิมกัน
ใช่ คนก็จะถามว่าเมาหรือเปล่า ก็ขอบอกนะคะ เห็นน้ำข้นๆแบบนี้ใส่เยอะขนาดนี้สายพันธุ์เราไม่เมาแน่นอนค่ะ ก็คนมาถึงก็ขอสักกรึบหนึ่งเพื่อความ
สบายใจได้ feeling มาอินแบบว่ากิมมิคของที่นี่อะไรอย่างงี้นิดนึง
สดชื่นเจอ ใช่
แต่ถ้าอยากเมาต้องเหยียบตัวถัดไป
ค่ะ ใช่ อยากเมาต้องตัวถัดไป
ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวดองกัน ขอทำความพิเศษนิดนึงค่ะ ว่าของเรามีอะไรบ้างในนี้
ความ ค่ะ ในดองกันของเราค่ะ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมเขาเรียกว่าเป็นตัวรากของกัญชา คือในตัวในส่วนผสมของกัญชาเนี่ยทุกตัวเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามีความพิเศษของในตัวของเขา ในตัวรากของเขาเนี่ยค่ะ เราก็เอามาดองกับไวน์บ๊วย ไวน์บ๊วยเนี่ยก็คือพอลองชิมแล้วอยากให้ชิมมากๆเลย มันอร่อยมากๆใช่คุณพ่อก็หมักกันอะไรเงี้ย
เราได้รางวัลนะ โฆษณาก่อน
คุณช่วยกันหมัก
อืม
หมักไปหมักมาก็อร่อย ออกมาเลยค่ะ ก็คือหมักหมักจากหมักจากบ๊วย่
หมักเป็นปีใช
เป็นปีค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะใช้ได้ดี
ช่วยเรื่องโรคด้วยแบบโรคเกาต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะกินแบบเป็นยังไงนะภูตามสูตรตำรับแผนไทยอะไรอย่างเงี้ย
คือในเรื่องของในเรื่องของสรรพคุณของเขาอะค่ะ เราจะไม่เคลมเนาะว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าคือในส่วนของอ่ามีคนเขาเรียกว่าจากประสบการณ์คนใช้ เขาบอกว่าตัวเนี้ยค่ะ วันละกรึบก่อนนอน เขาเรียกว่าลดอาการปวดเมื่อย แล้วก็ช่วยรักษาในโรคของเกาต์ในในเรื่องโรคเกาต์ค่ะ
ปวดข้อเกาต์
ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เหมือนกันที่เราเพิ่งทำออกมา เพราะว่าใช้เวลาพอสมควรเลยกับการหมักบ๊วยของเขาออกมาได้รสชาติแบบนี้ค่ะ สำหรับหมวดหมู่ต่อไปนะคะ เรียกว่าหมู่ที่สองแล้วค่ะ เป็นหมวดหมู่สำหรับอาหารค่ะ ก็
ก็ สำหรับผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ก็จะเป็นตัวหมี่โคราชก็คือที่เอาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วในเมืองโคราชเนี่ยเวลามาซื้อของกันเงี้ยเขาก็จะแบบมีอาหารตัวนี้เป็นอาหารขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะเราก็เลยเอาตัวกิมมิคที่ความเป็นกัญชาเนี่ยใส่เข้าไปในผงปรุงรสข้างหลัง ซึ่งก็จะเป็นสูตรของที่ทางร้านคิดเองเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเดิมอ่ะเรามี หมี่โคราชธรรมดาที่ไม่ได้ใส่กัญชาอยู่แล้ว ทีนี้พอว่าเราหากิมมิคเข้ามาบวกเพิ่มเพิ่มมูลค่าของของในพื้นที่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา ซึ่งมีสองรสชาติ ก็จะมีรสจัดกับรสดั้งเดิมค่ะ
ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็เป็นในส่วนไฮไลท์เลยขายดีมากๆ ในส่วนของคุกกี้ค่ะ คุกกี้ของเราเนี่ยก็มีมีส่วนผสมของเป็นธัญพืช แล้วก็ปรุงสดจากห้องครัวที่จะน่าจะพาไปชมนะคะ ก็จะมีห้องครัวในที่รักจังฟาร์มอยู่แล้วค่ะ ก็จะทำออกมาทุกวัน ปรุงสดทุกวัน แล้วก็อยู่ได้ถึงประมาณ เจ็ด วันเลยค่ะ หนูเคยลองนะว่า เจ็ด วันเนี่ยก็ยังไม่หายกรอบเลยค่ะหรือมีคนทะลึ่งมากกว่าเขาเอาไปใส่ใน
ยังกรอบอยู่อืมยังกรอบอยู่
air fry ค่ะเขาเขาบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ อันนี้ก็มีส่วนผสมของกัญชงเหมือนกันนะคะ ในตัวของกัญชงในนี้ก็บางคนก็บอกว่าพอเอาไปใช้แล้วเนี่ยหลับ แต่หนูยังไม่หลับนะคะ ก็
แล้วแต่คนดีกว่า
แล้วแต่คนค่ะ แล้วแต่ผู้ใช้
ใช่ แล้วแต่เมตาบอลิซึมแต่ละคนก็คือไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ย การดูดซึมก็ไม่เท่ากันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ present ตัวนี้มากๆเลยค่ะ ต่อไปที่หนูจะพูดถึงนะคะ ก็คือหมวดที่สามค่ะ หมวดที่สามเรียกว่าอ่าข้าวของเครื่องใช้ละกัน ก็เป็นเรียกว่าหมวดการพลู เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นอะไรคะน้องอิม
เป็นสเปรย์ค่ะ ก็คือตอนนี้มันสามารถใช้ได้ทั้งก่อนแล้วก็หลังออกกำลังกายด้วย คืออย่างก่อนออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้แบบว่าคลายเส้นแบบยืดกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น มันก็จะปรับสูตรให้ร้อนเร็วขึ้นด้วยในของตัวนี้นะคะ แล้วก็หลังออกกำลังกายเนี่ยเราจะใช้ในการมานวดคลายกล้ามเนื้อเนาะ อาการปวดอาการอักเสบจากกล้ามเนื้อเวลาเราเล่นเวทหนักๆ หรือว่าแบบเรายกของหนักๆก็ได้ ไม่ได้เฉพาะการกีฬาอย่างเดียว ปวดเมื่อยทั่วไปก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ส่วนในมือของหนูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของยาดมแล้วก็ยาหม่องค่ะ ยายาดมแล้วก็ยาหม่องเนี่ยไม่ได้มีแค่ส่วนผสมของอ่ะเรียกว่าในสามตัวนี้ค่ะ ไม่ได้มีในส่วนผสมของกัญชาอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีสมุนไพรไทยด้วยค่ะ
ใช่
ก็ในสมุนไพรไทยเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย แล้วก็เราก็ทำการอ่าเขาเรียกว่าคุณน้าทำการที่จะไปดูนู่นดูนี่มาแล้วใส่ประยุกต์ออกมาเป็นสูตรนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้หนูก็ทำการขึ้นออยกันแล้วค่ะแล้วก็มีการปรับสูตรนิดหน่อยให้มันดีมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพกับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ
อืม อันนี้มีกี่สูตรแล้วนะภู
อันตัวนี้นะคะ ตัวนี้สำคัญมากเกือบลืมเลยค่ะน้องอิมตัวนี้ค่ะ
เออ
เป็นยาหม่อง ยาหม่องเรามีสองสูตรนะคะ สูตรแรกคือสูตรร้อนค่ะ สูตรร้อนเนี่ยเราเอาไว้ใช้แก้ปวดเมื่อย นวด หรืออ่าเขาเรียกว่ารีดรีดรีดเส้นได้เลยปกติค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่หนูใช้นะ หนูจะจะมีทริคค่ะ ทริคก็คือเอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันจะรีดเส้นได้ดีกว่า แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราที่เดินทั้งวันมาได้มากกว่า ส่วนอีกสูตรหนึ่งค่ะ คือสูตรเย็นค่ะ สูตรเย็นอันนี้คือทาแล้วเขาเรียกว่าผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองอะค่ะ ใช้ทาแก้แผลต่างๆได้
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
ไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ อย่างพวกหนูเองก็เซ่อซ่าบ่อยๆ เดินเข้าฟาร์มค่ะ มีทุกทุกมุมอะค่ะ ชนทบทุกมุมแล้ว ก็จะถึงเวลากลับบ้านมาถ้ามีแผลสดหรืออะไรหนูก็จะเอาตัวนี้ที่เป็นสูตรเย็นแต้ม มันก็จะช่วยลดอาการอักเสบ ลดอาพวกแผลสดอะค่ะ ดีขึ้น แล้วก็ที่ไฮไลท์ตัวหนึ่งที่อยากเนี่ยอยากนำเสนอเลยก็คือยา ยาใช่ยาดมทุกคนดมไปปั๊บทุกคนบอกว่าคิดถึงหนูมาก เพราะว่าในตัวในส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยค่ะมีตัวการพลูอยู่ ก็เลยจะเรียกหมวดนี้ว่าหมวดการพลูค่ะ
เพราะว่าจริงๆเหมือนฟาร์มเราก็จะพยายามอิงกับสมุนไพรทุกอย่างเลยใน product ของหมวดนี้เนาะเพราะว่าเพื่อชูโรงว่าสมุนไพรของเราเนี่ยดีแค่ไหนแล้วก็แบบ
ดีจริง ใช
อย่าง product เนี้ยก็จะพยายามอิงกับของในพื้นที่ในท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยให้มันไป
่
concept เดียวกันทั้งหมด ประมาณนี้แล้วก็นอกจากผลิตภัณฑ์แล้ว
ค่ะ และในส่วนรักจังฟาร์มเองเราก็เปิดให้ ประชาชนทั่วไปบุคคลทั่วไปหรือ บุคคลวิสาหกิจชุมชนที่สนใจค่ะ เข้ามาติดต่อสอบถามหรือเรียนรู้ในไร่ได้เลยค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นในส่วนของลูกค้าที่พัก ที่พักแล้วก็ทำกิจกรรมที่นี่และอย่างที่สองคือลูกค้าที่ที่มาแล้วก็ทำกิจกรรมแล้วก็กลับค่ะ ในส่วนของอันแรกค่ะที่ลูกค้าที่จะมาผลิตภัณฑ์ที่นี่
เอ่อส่วนใหญ่ที่จะมาที่นี่ก็จะเป็นเวิร์กช็อปแบบระยะสั้นแบบวันเดียวจบก็จะมาเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องการดำเนินเอกสารหรือว่าการทำต้นไม้แบบเบื้องต้น stage ของต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างในพื้นที่ที่เรากำลังพยายามทำอยู่ตอนเนี้ยก็จะมีในส่วนของ semi outdoor greenhouse แล้วก็ indoor พยายามที่จะรวมเอ่อการปลูกหลายๆแบบอะค่ะมาอยู่ในพื้นที่แล้วก็กดต้นทุนให้มันไม่ไปเกินขนาดนั้นอะไรอะค่ะ
เรียกได้ว่าการมาที่รักจังฟาร์มเราจะไม่ใช่แค่โอเคเดินเข้าฟาร์มแล้วจบนะคะคือเรามีทุกอย่างพร้อมเราปรุงดินด้วยตัวเองเรามีเครื่องรีดเหล็กด้วยตัวเองบางอย่างเลยค่ะแล้วก็เรามีแม้กระทั่งเพาะเชื้อต่างๆเนาะแล้วก็มีเลี้ยงไส้เดือนด้วยค่ะแต่แล้วแต่ช่วงนะคะช่วงนี้ไส้เดือน
ช็อกแดดนิดนึง
อ่าช็อกไปแล้วค่ะ
<laughs> ไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราพยายามทำให้เราเนี่ยกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบทุกอย่างอย่างในอนาคตเนี่ยค่ะอ่าเราก็มีในส่วนของเรือนแพทย์แผนไทยเนาะที่เตรียมเปิดแล้วก็อยากให้เป็นสวนสมุนไพรเล็กๆที่สามารถมีสมุนไพรทุกคนมาเยี่ยมชมได้แล้วก็เข้าถึงได้อะค่ะคืออย่างที่บอกเนาะว่าตอนนี้สมุนไพรไทยมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่างที่สองค่ะก็คือบุคคลที่มาแล้วก็ไม่ได้มาพักก็คือปาปะแล้วไปกับอันนี้ค่ะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์จากฟาร์มอย่างหมูแดดเดียวเป็นอาหารจากฟาร์มด้วยทำสด
ค่ะ เป็นของว่างของว่างกัญชาอย่างนั้นดีกว่าใช่
ใช่เป็นของว่างกัญชา ใช่ค่ะก็จะอันนี้ก็สอบถามได้เลยไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นทั้งแบบนอนพักที่โรงแรมเองที่อยู่ห่างแปดร้อยเมตรหรืออีกอันหนึ่งก็คือเป็นมาแค่ไปกลับค่ะสอบถามได้ที่เพจเลยค่ะ
เราลดให้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านคะเต็มอิ่มกันไปเลยนะคะกับฟาร์มกัญชงที่รักจังฟาร์มที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ค่ะสายพันธุ์ชาลอตแองเจิลนะคะมีลักษณะเด่นยังไงทุกท่านคงได้ทราบแล้วและกัญชงกัญชาจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่นำรายได้มาสู่ชาวไทยอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาเที่ยวที่รักจังฟาร์มด้วยกันนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ รักจังฟาร์มอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวิสาหกิจชุมชนต้นแบบที่มีพื้นที่ปลูกกัญชงเพื่อเรียนรู้รูปแบบการปลูกตลอดจนเทคนิคการปลูกเพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากกัญชงที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพและยังพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรทั้งการดูต้นกัญชง การฝึกอบรมการให้ความรู้และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้เยี่ยมชมไร่กัญชงที่รักจังฟาร์มกับพวกเราค่ะ